สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเลขที่ 19/1 ซอย 7 ถนนริมคลองสมทวิน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ขอแนะนำครอบครัว ที่มีผล ส่งเสริม ในการดำรงชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เอาคนแรกคือตัวข้าพเจ้าเอง นายคเณศ ดวงเพียราช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร หน้าที่ประจำครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 หน้าที่พิเศษ คณะกรรมการบริหารโรงเรียน หัวหน้าสายชั้นปฐมวัย เจ้าของโครงการ โรงเรียนธนาคาร เจ้าของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจการสหการโรงเรียน คนที่สองนางภาวนาดวงเพียราช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลโพสี อันดับที่ 3 นายณภัทรดวงเพียราช วิศวกร โทรมนาคม บริษัทเบญจกินดา โฮลดิ้ง จำกัดกรุงเทพมหานคร อันดับที่ 4 นางสาวนันนรีดวงเพียราช นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง นั้นเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ตัวข้าพเจ้าเองและครอบครัว ได้ยึดหลัก3ห่วงด้วยกันนะครับ คือ ความพอประมาณ การมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับสำหรับการดำเนินชีวิต ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตัวกับผมเองพร้อมกับครอบครัวนะครับ ได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันดังนี้นะครับ อันที่1นะครับ การบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ 200 ตารางวานั้นเป็นชุมชนเมืองมีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็ได้บริหารจัดการโดยการปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล แล้วก็พืชผักสวนครัวนะครับ แบบผสมผสานนะครับ เพื่อใช้ ในการประกอบอาหารนะครับ เหลือจากนั้นเราก็จะแบ่งปันให้กับ พี่น้องญาติมิตรนะครับ หรือจำหน่ายในโอกาสต่อไปนะครับอันนี้คือการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ส่วนที่2คือการปรับใช้การกำจัดขยะ ในครัวเรือนนะครับสำหรับขยะนั้นเป็นปัญหาที่ทุกครัวเรือนต้องประสบ นะครับ ถ้าเราบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ขยะลดน้อยลงนะครับ ในครัวเรือนของเรามีการกำจัดขยะโดยการคัดแยกขยะออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ขยะที่1คือขยะเปียก 2 ขยะทั่วไป 3 ขยะรีไซเคิลนะครับสำหรับขยะเปียกนั้นเป็นพวกเศษอาหาร ที่หลังจากเราเหลือกินแล้ว พวกเศษผักผลไม้นะครับ เราก็จะนำไปเทเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้โดยผ่านถังไร้กลิ่นนะครับ สำหรับขยะทั่วไปนั้น เราก็จะรวบรวมได้พอประมาณนะครับ ใส่ถุงดำมัดปากถุงให้เรียบร้อย แล้วนำไปให้กับทางเทศบาลนำไปกำจัดต่อไปนะครับสำหรับขยะรีไซเคิลนั้นเราก็จะแยกเป็นขวดแก้วขวดพลาสติกกระดาษนะครับ แล้วก็จำหน่ายในโอกาสต่อไปนะครับ นี่คือเป็นการกำจัดขยะในครัวเรือน หลังจากนั้นเราก็จะนำความรู้จากที่เราได้ศึกษาหรืออบรมจากทางเทศบาลนำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องในเขตชุมชนของเรานะครับ ในเขตบริการของเรา 10 ครัวเรือนด้วยกันนะครับนำไปให้ความรู้ในการกำจัดขยะนะครับ เป็นการลดขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ อันนี้คือเรื่องการกำจัดขยะในครัวเรือนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการดูแลนะครับ หรือการใช้จ่ายเงิน อันนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาสำหรับในครอบครัวนะครับ ถ้าเราใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยไม่ประหยัด รับรองได้เลยนะครับว่าเงินก็จะไม่มีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ ในครอบครัวของเรานะครับ ก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องเงินผ่าน ตัวข้าพเจ้าเองพร้อมกับภรรยา โดยมอบหมายให้ภรรยานั้นเป็นผู้ดูแลเรื่องเงิน จัดทำบัญชีครัวเรือนนะครับ ในการใช้จ่ายเงิน และก็ใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็นมากที่สุด นะครับ ก่อนนะครับ หลังจากนั้น ค่อยเหลือเก็บนะครับ เพื่อเราจะใช้จ่ายในยามจำเป็นนะครับ ต่อไปนะครับคือการเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับบุตรหลานลูกของเรานะครับ โดยผ่านกิจกรรมสายสัมพันธ์ในครอบครัว ในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสงกรานต์วันปีใหม่นะครับ เราก็จะนำกระเช้าผลไม้ แล้วก็ดอกไม้นะครับ ไปไหว้บุพการีญาติผู้ใหญ่นะครับ ถือเป็นแบบอย่างให้กับบุตรหลานของเราเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การที่ ข้าพเจ้าได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าง จริงจังส่งผลให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวมีการพัฒนาด้านชีวิตความเป็นอยู่ ก้าวหน้าอย่างสมดุล มั่นคง และยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านทั้งด้านชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม ตลอดจนเทคโนโลยี อันจะนำไปสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขในสังคม ตลอดไป ขอบคุณครับ
สุขจริงแท้ ชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ